สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Porspch Channel นะครับผมอ่ะวันนี้ผมมีสาระดีๆอีกแล้วนะครับอีกเช่นเคยนะครับจะมาสอนท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้ พอดีว่าผมไปเจอปัญหานี้ด้วยตัวเองอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ไปทำการค้นคว้า นะฮะ Google นะฮะก็ไปหาวิธีแก้มา ก็หลักๆประเด็นวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเสียงนะฮะผมเป็นคนที่ชอบเล่น Google Chrome หรือหลายๆคนอาจจะชอบเล่น Google Chrome แต่บางคนอาจจะเล่นเบราว์เซอร์อื่นอ่ะแต่หลักๆผมจะส่วนใหญ่ผมจะเล่น Google Chrome เป็นหลักนะฮะทีนี้บังเอิญว่ามันมีวันหนึ่งผมเล่นใน คอม นะฮะ ก็เจอปัญหาที่ว่าดู YouTube เอ๊ะดูในคอมนะเอ๊ะทำไมเสียงมันไม่ได้ยินนะอยู่ๆอยู่ๆนะ เหมือน Windows Update หรือว่ามันด้วยบั๊กอะไรสักอย่างเนี่ยเกี่ยวกับ Windows นะ ทีเนี้ยผมก็ ไม่รู้ว่าต้องแก้ไงผมก็ไปหา Google มา และเสียงอะเดี๋ยวสมมุตินะผมอันนี้ผมเปิดวิดีโอ YouTube ช่องผมเองนะสมมุติสมมุติสมมุติผม test เฉยว่าอ่ะตอนเนี้ยสมมุติเราเล่นเนี่ยเราเล่นคลิปไปเอ๊ะแต่เราสงสัยว่าเอ๊ะหูฟังก็ใส่แล้วลำโพงก็ใส่แล้วคือเปิดทุกเสียงอ่ะไม่มี ไม่มีทีท่าว่าเสียงจะมาเลยทั้งทั้งที่แบบว่าซาวนี่คืออ่ะเห็นปะมีเสียงอย่างน้อยๆอันนี้คือผมใส่หูฟังนะเนี่ยเสียงอย่างน้อยมันก็ไม่ใช่ศูนย์นะหรือไม่ได้มิวไม่ได้มิวเสียง คือวิดีโออย่างน้อยๆเนี่ยมันต้องมีเสียงมาอ่ะวันนี้เรามาดูวิธีแก้กันนะเพื่อไม่เสียเวลากันนะครับผม ก็อันดับแรกนะครับเราไปที่ตัว Search ของตัว Windows นะครับจะกด เราเรากดตรงไอคอนนี้ก็ได้ครับหรือถ้าใครไม่มี ก็พิมพ์ตัวนี้ก็ได้พิมพ์แบบกดกดลงไปตรงนี้แล้วพิมพ์คำว่า setting นะครับผม อ่ะพิมพ์ setting เสร็จจะมี Windows setting ขึ้นมานะฮะเป็นหน้าจอตรงนี้ อันดับแรกนะฮะมันจะมีคำว่า file อ่ะ setting ตัวนี้นะครับผมเราก็พิมพ์คำว่า sound พิมพ์ว่า sound เฉยก็ได้แล้วไปที่ sound setting นะครับผมอ่ะหน้าตาเยอะแยะไปหมดเลยเราจะเข้าตรงไหนกันดีเรามาดูโฟกัสตรงที่ advanced sound option นะครับ เราจะเห็นคำว่า app volume and device preference นะครับผมเราคลิกเข้าไป อ่ะแล้วเราจะเห็นว่าอุ๊ยตายแล้ว ทุกแอปของเรานี่คือ volume ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยยกเว้นอะไรนะฮะยกเว้น Google Chrome เสียงที่เราบอกว่าเออมันไม่มาเมื่อกี้ เสียงมันไม่มานะเงียบไปเราก็ปรับเป็นร้อยให้เหมือนกับชาวบ้านเขาแล้วเราไปดูกันว่าอ่ะเราก็กด back ไปก็คือหรือกากบาทไปก็ได้แล้วกลับมาดูที่ YouTube เรานะฮะว่าจะมีเสียงแล้วหรือยังนะครับ นะฮะ ก็ จบไปแล้วนะฮะกับการ บอกทริคเล็กๆน้อยๆที่ผมไปเจอมานะฮะ แล้วก็ทริคในการแก้ไขปัญหา Google Chrome ไม่ได้ยินเสียงดู YouTube หรืออะไรที่เป็นแบบ เสียงที่อยู่ใน Chrome แล้วไม่ได้ยินเสียงนะทั้งๆที่เราแบบมีอ่า volume ที่เปิดลำโพง หูฟังเองหรือลำโพงเองเป็น volume ที่มีเสียงมากกว่าศูนย์อะ หนึ่งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยอ่าทีนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ใครชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามนะฮะ กด subscribe กด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนนะครับผม แล้วก็ใครสงสัยติด สงสัยปัญหาอะไรอยากให้ผมช่วยไปแก้ปัญหา หรือว่าอยากจะให้ทำวิดีโอสอนอะไรก็แนะนำกันมาได้ที่เพจ Facebook นะฮะ ก็ไปดูได้ที่ช่องเลยนะครับผม หน้าช่องก็จะมีลิงก์เพจ Facebook นะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะเจอช่องผมนะ Porspch Channel นะครับผม อ่ะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับผม ต้องขอขอบคุณมากที่รับชมนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย
Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real.